สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีจ้า
กินข้าวเด้อจ้า ตำบักหุ่ง
เอามื้อนี้ได้หยังกินนี่
หลายอย่างเนาะ
ป้า
อืมตำบักหุ่ง
ตะโมงเอียะ
ตำบักหุ่งอีกแล้ว
โอ้ย
หลาเอาคนนั่งมาหาละ
เห็ดปันวาบาวัวไล่อีกแล้ว กินตำบักหุ่ง
หลายอย่างพี่น้องได้ใหญ่เบิ่ง
วินี่ที่เด็ดข้าวเหนียวมะม่วงลูกพี่
แม่นบ่
อือฮึ
สบายดีเด้อพี่น้อง
คืออหย่าง
ต้มไก่
อันนี้คือ
ข้าวปุ้น
อ๋อเห็ดข้าวปุ้นอีก
ปุ้นก็มี
อันนี้คืออหย่างนี่
ของหวาน
ของหวาน
ของหวานไป
สบายดีทักทายพี่น้องเนาะ
จับเลย
กินข้าวนำกันอีกแล้วมัน
หึกินข้าวก็ยังกินของหวานอีกเหรอลูกพี่
กินข้าวนำกันเด้อ
แซ่บอีเรียบอีอยู่หัน
เบิดสุขุสุขคน
หมูเบิร์ดแนวกิน
อ้าวคนกี่ที ข่อยหู้โลดนี่ข้าวเหนียวห่อเดียวเบิ้ลมือแม่นบอกมาเนี่ยหยุดงาน
อ๋อ
เออ
เรื่องหาสิบบาท
แซ่บมาก
ก็หาที่บาท
คือสบู่น่าซื้อสองบาท ห้าสิบบาท
อันนี้นี่เด้อ ตำบักหุ่ง
แบบแบบเลย
รสชาติของ
ตีนไก่ใหญ่แห้ง
พี่น้องปองปายเบิ่งอาหารก่อน
แบบฮะ
อาหารการกิน สำหรับคน อยู่ในเมืองกรุง
กินข้าว นักสู้ชีวิตเนาะอยู่กรุงเทพ นี่แหละ
แต่ชีวิตสู่กรรม
ชีวิตแรงงาน
ตับเป็ดมาเลย
อันนี้
อืม
มีไตแล้วก็มีตับนำ
อืมอันนี้ตับแบบ
อืมมีตับมีไตด้วยเด้อ
อืม แซ่บเลย
กินข้าวพี่น้อง
เอ้ยเนาะ อย่าแซ่บหลายตอน
ปูปลาร้าตำปูปลาร้า
หมากกระถินอีกเนาะ
อืม
อ้วนได้เลย
อืมน้ำหนักยังขึ้นกินไปยากมึงว่านี่หาที่สามเหรอ
มาเด้อพี่น้อง อืม
แซ่บ
ว่าว่าจะบอกกินข้าวยามแรกกินทุกมื้อ
อันนี้กินข้าวแรกแล้วเราจะกินเนื้อ
อืม
อืม
กินกินกินของข้าวก็กินของหวาน บริสันดานไพ่
พากันได้หยังกินเนาะพี่น้อง ทางบ้าน อืมตำบักหุ่งช่องมืออะไรเนี่ย
เมื่อวานนี่ก็ตำ
แต่ก็แซ่บ
มื้อชื่นก็ตำ หลายมื้อติดแบบหือ
นั่นบ่
กินได้บ่มั้ง
กินหลายคนเนาะพี่น้องเนาะมันก็แซ่บ กินหยังก็แซ่บ
สี่พี่น้อง
อืม
สามพี่น้องกับหนึ่งเมียโต อ้าว
แซ่บหลาย
แซ่บเลย
กีฬาใส่พริกจักหมากเนี่ยมันนี่คือรู้สึกเผ็ด
ก็แบบเผ็ด
ขอบใจพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อ กินข้าวพี่น้องเอ้ยบ่มีหยัง
อ้าว
กินข้าวคือเก่า
ตื่นมาก็ไปเฮ็ดงาน ยามแลงมาก็เลิกงานกินข้าว
อืม
อาบน้ำนอน
ไอ้ยาวเป็นเบิ่งหนังบอลน้ำ
อืมมันเอาเงินไปนี่หรือเปล่าวะเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็ด หมักกะทินแบบ มันแซ่บแม่งคือบ้านเฮาอะนะ
แซ่บเลย
แบบหมักกะทินหลายๆใส่
เป็นไง กินผักเลยเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตบัตรคำคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ อืม
ต้องก็บอกแหนตีนเลยอยากกินกระปุ่นแหละ กินกับปุ่นโซ่แหละ
เผ็ดแล้วก็แซ่บ รสชาติ
ตับเป็ด
ข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง
มันอยู่ที่เด็ดอะไรเงี้ย ได้กินข้าวกับยูทูบเบอร์นี่มันแซ่บอีหลี
แม่ไพ่อืม แม่ไพ่ไปซื้อหมู
ฝากช่องใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ
ฝากช่องเลย
อืม จับ
ของหวานก็มีแล้วเนี่ยเบิ่งกินข้าว กินข้าวแล้วของหวานต่อเลย
ยังเลย บัวลอย
อืมไม่ใช่รวมมิตร
ขนม น้ำน้ำหวานเริ่มมิดก็มี
อืม
มี
ได้
มีอันนี้น้ำเนี่ยพี่น้องข้าวเหนียวมักม่วงก็มี อันนี้ได้มาจากร้านอ้ายที่เฮ็ดงานอยู่ ฝากมาให้ อย่ากินหลาย
ไปชาเขาฝากมาให้ห้าร้อยพุ่นน่ะ อืมกินข้าวแล้วกินข้าวปุ้นบ่
ต้องจวดๆได้พี่น้องเอ้ย
อืม ตอนเรากินข้าวเด้อพี่น้อง อันนี้แหละบ้านๆ ได้ไหม ขอใช้ พริกสามหมากเลยมื้อนี้
เผ็ดกี่เหรอ
วันนี้สอง มื้อนี้สามหมาก
ขอเราจะกินข้าวปุ้นตาม
กี่หลานไฟเห็ดนะกี่ละ
เอออร่อย
โอ้เอ้ยเตยเป็นเนาะ
ไม่แซ่บเลย
อืม
นี่ต่อยแล้วก็เห็นเป็นเบิดแล้ว
ก็จะเฮ็ดเป็น
เผาปานนั่นแหละ
มันบ่ได้ยากเลย
เห็ดยังบ่เป็น
พี่น้อง ปูแบบ น่ะพี่น้อง กินแบบแซ่บๆให้เบิ่งนะ
กี่ละ
ตีนป้าตีนมันใหญ่โพดดอกแต่
อืม
แต่ยาก
แซ่บครับ
ตีนอวบแห้ง
ตีนไก่
เออตีหม้อกับสิงคโปร์กับตีหม้อคืออะไร คือสูงสูงอยู่เลย อ่อนเดา อืม
คุยกับ ท่านผู้ชมเนี่ย เพื่อนๆ ที่กดเข้ามารับชม
เลิกงานดึกหิว
ค่ากินข้าว <laughs> แซ่บหลายบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
อืมกินข้าวปุ้นก็เป็นตาแซ่บขนาดนั้น แซ่บเลย บ่ตอบอีกอ้าวแซ่บเพิ่นว่าแซ่บอยู่
แซ่บแห้ง
ตอบในใจนั่นแหละ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆนี่เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามให้แหน่ บ่มีหยังหลายมามา มื้อนี้ก็กินข้าวคือเก่า
ฝากครอบครัวสอผักดี
<laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ ที่กดเข้ามา รับชม กล้ามปู
ตรวจดี
อืมกระปุ่นเราเห็ดแซ่บอะ
ตีนกระปูนะพี่
เห็ดคือบ้านเฮาเลยว่ะ
กินยามใดก็แซ่บยามนั้นตำบักหุ่งนี่พี่น้อง ขาดบ่ได้เลยตำบักหุ่ง คำเขาใหญ่ๆคุย อืม
อืม
แซ่บเนาะ แต่ว่าเผ็ดเนาะ ตำ จวดจ้าน บ่อยากเผ็ดแล้วกินผักหลายๆอ่ะ
จวดเบิดทุกอย่างเลย บ่เผ็ด เผ็ดค่ะ
คำโตบ่กินเผ็ดมันจะ เอาอันนะ
มันใส่กระปุ่นน้ำบ่เผ็ดเลย เอ๊ะ ตอนนี้จวด
นางเป็นคนบ่กินเผ็ด ตำนี่นะ
ตอนมากระถินพี่น้อง
เพิ่นบ่กินเผ็ดนะ
เม็ดกระถินนะคะเนี่ย นี่ครับเม็ดกระถิน บักเกลือบักย่าวเนาะ กินกับตำบักหุ่งเนี่ย
ตีหม้อ
แต่จริงๆตำลาวบ่ควรใส่ถั่วฝักยาว
อืมใส่แล้วนะ
นี่เป็นตำปูปลาร้า ตำปูปลาร้าพี่น้อง แต่
ผู้บลาเขาบ่ใส่ บ่แซ่บ
ทำไม
อืมแต่เออคนมา
แซ่บคักเลย คำเข่า
อืม
ขออนุญาตบัดคำเด้อพี่น้อง ก็เป็นคนกินข้าวคำใหญ่เนาะ
อืม อาจจะแบบเลอะเทอะ เองโดยเฉพาะเอง
เผ็ดแล้วก็แซ่บ เคยเทผักอันใส่
อืมใช่จ้ะ
เออใส่น้ำยำนั่นเอา คำใหญ่ๆพี่น้องเลย
คำเจ้าเหตุเฮีย
อืม
<laughs> เคยคิดว่า เก็บหายกันเหลือ
แห้งเก็บนะ กินก่อน
เก็บแต่ถ้วยมัน
แซ่บแบบพี่น้อง
รักที่สุดแล้วน้อง
กินแก้มกับ ไตย่างตับย่างเนาะแซ่บแล้วตำบักหุ่ง ตำแบบบ้านเฮาเลย
อย่าบอกอย่าบอก
กินตัดเหรอ
อ่าตอนนี้ก็กิน
คำใดมีเจ้าจะตัดเบิด
อิ่ม ยังบ่ทันอิ่มเลย
มันได้คลิปแบบไหน
แต่แซ่บแซ่บเออกินไว้น้ำหัวไว้น้ำ เผ็ดแห้งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นหวัด ขออนุญาตบัดคำเวลาพี่น้องนะ
หมูย่อยหมดแล้ว
เผ็ดแห้ง เดี๋ยวแซ่บนะ ยังบ่ทันเบิดเดี๋ยวเผ็ด
เห็นตีนแล้วเจ๊ จังงานคอนเสิร์ตใช่ไหม
อืม
สนามกีฬา
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ กดจับใจไก่หน่อยเด้อ ช่อง Chen สอพักดี Channel ช่องน้อยๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะ สวัสดีครับสบายดีเด้อ